จากวันปิยมหาราช ยี่สิบสาม ตุลาคมของทุกปี ร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์ที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานาประการที่ทรงนำพาประเทศชาติก้าวสู่ความทันสมัยในด้านสังคม การศึกษาและการคมนาคมครับ
สมจิตผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโดยมีหัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมพิธีเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ที่ทรงพัฒนาชาติบ้านเมืองให้มีความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านและเป็นที่รักยิ่งของประสบนิกรไทยสมกับพระราชสมัญญาพระปิยมหาราช พลตรีกิติพงษ์ชื่นใจชนรองแม่ทัพภาคที่สามเป็นประธานพิธีวางพวงมาลาและนำกำลังพลหน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่สามร่วมถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงนำแบบอย่างทางทหารของประเทศแถบยุโรปมาปรับใช้ให้เหมาะสมกับประเทศไทยมีการจัดตั้งกรมเสนาธิการทหารบกขึ้นเป็นครั้งแรกและทรงตั้งโรงเรียนในร้อยทหารบกและทหารเรือ ที่บริเวณหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์หน้าศาลากลางจังหวัดนครสวรรค์หลังเก่านายทวีเสริมภักดีกุลผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะและกล่าวคำน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเพื่อแสดงความจงรักภักดีน้อมรำลึกถึงพระกรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ที่ทรงมีพระราชดำริพัฒนาชาติบ้านเมืองให้มีความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้าน นายธีรพัฒน์ คัชมาศผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีเป็นประธานนำทุกภาคส่วนวางพวงมาลาดอกไม้สดโทนสีชมพูและกล่าวน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณเบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวบริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดอุทัยธานีด้วยทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอเนกประการทั้งในการปกครองบ้านเมืองและพระราชทานความร่มเย็นเป็นสุขแก่ชนทุกหมู่เหล่า นอกจากนี้นายชาทิพย์ รุจนเสรีผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรนายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากนายอัมพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีและนายสิงหราชวงศ์เสงี่ยมรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนำปวงประสบนิกรทุกหมู่เหล่าประกอบพิธีวางพวงมาลาเบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าบริเวณด้านหน้าศาลากลางจังหวัดเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ในรัชสมัยพระองค์ได้เสด็จประพาสต่างประเทศเพื่อทอดพระเนตรการบริหารบ้านเมืองและวิทยาการสมัยใหม่จากประเทศแถบยุโรปเพื่อนำมาปรับใช้ในการพัฒนาประเทศซึ่งพระราชกรณียกิจอีกประการที่สำคัญยิ่งคือการเลิกทาสด้วยทรงเห็นว่าการมีทาสเป็นสิ่งที่ล้าสมัยไม่เหมาะกับประเทศที่เจริญแล้ว